รวม ห้า แท็บเล็ตที่น่าซื้อและน่าใช้เรทราคาน่ารักงบประมาณไม่เกิน หมื่น บาท ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง บอกได้เลยครับว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับในท้องตลาดณปัจจุบัน ซึ่งแต่ละรุ่นครับก็จะมีข้อดีและก็ข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไป ส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างครับก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกับผม Dream m u l y Up Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกนะครับกับ Allducube iPlay สี่สิบ Pro รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดนะครับจะเป็น สองพันคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซลนะครับชนิดของหน้าจอเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี โดยในด้านของหน้าจอนะครับเรทราคานี้ก็ถือว่าปกตินะครับแต่ว่าก็ถือว่าน่าสนใจตรงที่ความละเอียดของหน้าจอเขาครับเรียกได้ว่าจะเป็นความละเอียดที่ สอง เค ก็คงจะไม่ผิดไปนะครับด้วยความที่ขนาดหน้าจอ สิบจุดสี่ นิ้วความละเอียดขนาดนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าจอเนี่ยน่าจะต้องสวยงามเป็นอย่างแน่นอนนะครับส่วนในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด นะครับ ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Unisoc Tiger ที หกหนึ่งแปด Octa Core ซึ่งสำหรับในการทำงานนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ย Unisoc คืออะไรนะครับ Unisoc Tiger มันจะสักแค่ไหนกันเชียว จากที่ประสบการณ์ผมเคยใช้งานมานะครับผมบอกได้เลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปหรือว่าจะเป็นการใช้งานเล่นเกมเองนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้เล่นได้สบายๆเลยนะครับส่วนในด้านของการรองรับซิมการ์ดนะครับตัวนี้เนี่ยจะรองรับเป็น Dual Slot นะครับก็คือจะสามารถรองรับเครือข่ายแบบ สี่ จี แอล ที อี ได้ตามปกติ และแท็บเล็ตตัวนี้ครับยังสามารถโทรเข้าโทรออกได้อีกด้วยนะครับซึ่งก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับตัวนี้ให้ความจุมาอยู่ที่ หกพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับเมื่อเทียบกันในเรทราคานี้ครับจะบอกว่าแท็บเล็ตตัวนี้อาจจะความจุแบตเตอรี่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็คงจะได้นะครับเนื่องจากว่า หกพันสองร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยยังถือว่าน้อยอยู่นะครับในเรทราคานี้แล้วก็สำหรับแท็บเล็ตหน้าจอ สิบ นิ้วนั่นเอง ส่วนในด้านของราคานะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิกนะครับ Storage เนี่ยสองร้อยห้าสิบหก กิกเลย ราคาที่วางจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่างบประมาณนี้นะครับได้ ซี พี ยู ขนาดนี้ได้ แรม แปด กิกนะครับ Storage ความจุเยอะๆขนาดนี้นะครับค่อนข้างที่จะหาได้ยากเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย Allducube เนี่ยมันเป็นแบรนด์อะไรนะครับยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ว่าถึงแม้ว่า Allducube นะครับจะไม่ใช่แท็บเล็ตที่เป็น inter brand นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพต่างๆของเขาเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควร ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่สนใจชื่อชั้นของแบรนด์นะครับแล้วก็อยากจะได้แท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่งนะครับผมก็จะแนะนำรุ่นนี้เลย และรุ่นนี้ครับก็สามารถหาซื้อได้นะครับตามท้องตลาดออนไลน์ทั่วไปก็ได้เช่นกัน หรือคุณผู้ชมนะครับสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับรุ่นต่อๆไปก็เช่นกันมาต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ Lenovo Tab เอ็ม สิบ Full เอช ดี Plus รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้ว ความละเอียดหน้าจอนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซลชนิดของหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ซึ่งก็ถือว่ากลางๆนะครับในเรทราคานี้ก็ยังไม่ได้ว้าวมากนะครับส่วนในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android เก้า Pie นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง ที Octa Core ซึ่งในการใช้งานต่างๆทั่วๆไปนะครับก็ถือว่าใช้ได้ตามปกติเลยนะครับจริงๆ Helio พี ยี่สิบสอง ที ตัวนี้นะครับการใช้งานทั่วๆไปนะครับการใช้งานเรียนออนไลน์นะครับประชุมออนไลน์หรือว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะแม้กระทั่งการเล่นเกมครับถ้าเกิดว่าเป็นเกมที่ไม่ได้กินสเปคขนาดนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวนี้สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับในด้านของเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับตัวนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับให้พูดกันตามตรงเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับสำหรับแท็บเล็ตในเรทราคานี้เนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับคือจริงๆนะครับแบตเตอรี่มันควรจะ หกพัน เจ็ดพัน up ขึ้นไปนะครับถึงจะน่าใช้งานนะแต่ตัวนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาน้อยไปนิดนึงนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะสำหรับใครนะครับที่ไม่ได้ติอยู่ในด้านของความจุแบตเตอรี่เนี่ยผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ก็น่าสนใจอยู่แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับมองว่าอยากจะได้แบตเตอรี่เยอะๆเนี่ยก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับมาดูในด้านของราคากันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยจะให้ความจุมาอยู่ที่ แรม สี่ กิกนะครับ Storage เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคานะครับตอนเปิดตัวจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองโดยตัวนี้ครับก็มีวางจำหน่ายในไทยแล้วนะครับก็เปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองซึ่งบอกได้เลยว่าก็ยังไม่ได้เก่าสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในด้านของระบบปฏิบัติการเนี่ยอาจจะดูเก่าไปนิดนึงจริงๆก็ยังไม่เก่านะครับ Android สิบ ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกติอยู่นะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ realme Pad รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น สองพันคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซลนะครับพาเนลหน้าจอหรือว่าชนิดของหน้าจอครับเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ในเรทราคานี้ครับความละเอียดนี้น่าจะเป็นความละเอียดที่สูงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอัตราส่วนหน้าจอจะเป็น ห้าต่อสาม นะครับในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ Octa Core นั่นเองในด้านของเรื่องการใช้งานทั่วไปครับตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสบายๆหายห่วงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับจะมองว่าไปในด้านของการเล่นโกงเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เน้นขนาดนั้นนะครับเหมาะกับการใช้งานทั่วไปซะมากกว่านะสำหรับการรองรับซิมการ์ดนะครับรุ่นนี้จะมีทั้งหมด สอง เวอร์ชันนะครับก็คือเวอร์ชันที่เป็น Wi-Fi อย่างเดียวแล้วก็เวอร์ชันที่รองรับ แอล ที อี ได้ด้วยนะครับโดยรุ่นที่เราเอามานำเสนอก็จะเป็นรุ่นที่รองรับ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันยังไม่เกิน หมื่น บาทนั่นเองในด้านของเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลแล้วก็กล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาเท่ากันเลยนะครับ แปด ล้านพิกเซลเหมือนกันลำโพงครับตัวนี้จัดหนักจัดเต็มแม่ๆนะครับให้ลำโพงมาถึง สี่ ตัวด้วยกันครับเป็นลำโพงแบบสเตอริโอเลยนะครับใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับมัลติมีเดียเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ซึ่งในเรทราคานี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับที่แถมชาร์จเร็วมาให้อยู่นะครับก็ดีกว่าชาร์จนานๆนะครับกว่าจะเต็มสักทีหนึ่งนะครับส่วนในด้านของราคานะครับอย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้นะครับก็มีทั้งรุ่นที่เป็น Wi-Fi แล้วก็รุ่นที่รองรับ แอล ที อี แต่ว่ารุ่นที่รองรับ แอล ที อี นะครับราคามันอาจจะเกิน หมื่น บาทไปนิดหน่อยนะส่วนรุ่นที่รองรับ Wi-Fi เนี่ยจะเป็นความจุที่ แรม สี่ กิกนะครับ รอม หกสิบสี่ ราคานะครับอยู่ที่ แปดพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง โดยราคานี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้นะครับความละเอียดของหน้าจอที่สูงนะครับได้ลำโพงถึง สี่ ตัวนะครับและตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนี้เองนะครับใครที่อยากจะลองใช้นะครับ realme Pad ลองดูเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ลิงก์ด้านล่างเลย มาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Huawei MatePad สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้ครับใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น สองพันคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซลนะครับหรือว่าเกือบๆ สอง เค plus นั่นเอง ชนิดของหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับในเรทราคานี้อย่างที่บอกไปรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็คือความละเอียดหน้าจอนี้นะครับจะเป็นความละเอียดหน้าจอที่เยอะที่สุดแล้วนะครับส่วนในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android สิบ นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Kirin แปดสองศูนย์ Octa Core โดยการใช้งานทั่วไปครับผมบอกได้เลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับด้วยความที่ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหรือจะเป็นการ render คลิปวิดีโอที่ตัดต่อเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้สบายๆหายห่วงนะครับแต่ว่าข้อพิจารณาของเขาก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มี Google Play Service มาให้นะครับใครจำเป็นจะต้องใช้แอปจาก Google Play Service หรือว่าแอปที่เป็นแบบว่า Google จริงๆนะครับมีเฉพาะใน Google จริงๆเนี่ยอาจจะต้องมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้ หรืออาจจะไปศึกษาก่อนนะครับว่า Huawei Mobile App เนี่ยมีแอปพลิเคชันที่เราต้องการใช้งานหรือเปล่านะครับอาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึงส่วนในด้านของการรองรับซิมการ์ดนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถรองรับซิมการ์ดได้นะครับใช้งานได้ตามปกติเลย แต่ไม่สามารถโทรออกได้นั่นเองนะครับในด้านของเรื่องกล้องครับจะให้กล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังความละเอียดเท่ากันเลยนะครับก็คือ แปด ล้านพิกเซลและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ครับลำโพงเนี่ยให้มาถึง สี่ ตัวเหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ครับและความพิเศษของเขาก็คือตัวนี้ครับจะจูน by Harman Kardon นั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าคุณภาพของเสียงเนี่ยโอ้โหเหลือล้นกันแน่นอนนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบสาม วัตต์นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับที่แบตเตอรี่ให้มา เจ็ดพัน กว่ามิลลิแอมป์ก็ถือว่ากลางๆนะครับยังไม่ได้เยอะมากแถมยังให้ชาร์จเร็วมาด้วยเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะครับส่วนในด้านของราคานะครับรุ่นนี้เนี่ยที่วางจำหน่ายนะครับก็จะเป็นรุ่นแรมสี่กิกนะครับรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่วางจำหน่ายนะปัจจุบันนะครับจะสามารถหาซื้อได้ในราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง โดยช่วงนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อผ่านนะครับหัวเว่ยช็อปต่างๆนะครับจะสามารถประหยัดลงไปถึง ห้าร้อย กว่าบาทเลยนะครับหรือจะเป็นซื้อผ่าน Banana ไอ ที ก็ได้เช่นกัน โดยตัวนี้ก็จะประหยัดลงไป ห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีลิงก์ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับมาต่อกันที่อันดับสุดท้ายนะครับกับ Samsung Galaxy Tab เอ แปด สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันยี่สิบสอง อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเปิดตัวไปเมื่อ สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีนี้นะครับในเดือนมกราคมนี่แหละ แต่ว่าชื่อของเขานะครับบางเว็บก็เขียนว่า สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโดยรุ่นนี้นะครับใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้ว ความละเอียดนะครับจะเป็น หนึ่งพั เก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซล โดยอัตราส่วนหน้าจอนะครับจะเป็น สิบหกต่อสิบ นะครับชนิดของหน้าจอหรือว่า panel หน้าจอครับเลือกใช้เป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี นั่นเอง โดยใน rate ราคานี้ครับอันนี้ผมก็ต้องแจ้งกันตามตรงว่าจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ของเขาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจากการใช้งานมานะครับจอของเขาจะสวยกว่าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ธรรมดาทั่วๆไปนะครับเนื่องจากว่าทาง Samsung เนี่ยเขาได้มีการพัฒนาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหอย่างสุดเลยนะครับในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Unisoc Tiger นะครับ ที หกหนึ่งแปด Octa Core นั่นเอง บอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเคยใช้งานมา แล้วบอกได้เลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้ครับแรงจนน่าตกใจนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นเกม อาร์ โอ วี ครับเปิด frame rate ได้ที่ หกสิบ เฟรมนะครับแล้วบอกได้เลยว่าระหว่างการเล่นเนี่ยไม่กระตุกเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆด้วยความที่เรานะครับเคยใช้ส่วนใหญ่นะครับ ซี พี ยู ก็จะเป็นของ Qualcomm MediaTek นะครับหรือว่าจะเป็น Kirin อะไรอย่างนี้นะครับไม่ก็เป็น Exynos ที่เราคุ้นๆกันนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ Unisoc เนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ แต่บอกได้เลยว่าประสิทธิภาพของเขานะครับโอ้โหรุนแรงซะเหลือเกินเลยนะครับในเรื่องของการรองรับซิมการ์ดนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมี สอง เวอร์ชันนะครับก็คือเวอร์ชันที่รองรับ Wi-Fi อย่างเดียวแล้วก็สามารถใส่ซิมการ์ดได้ด้วย ซึ่งรุ่นที่ใส่ซิมการ์ดได้นะครับตัวนี้สามารถโทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลลำโพงครับตัวนี้จะเป็นลำโพง สี่ ตัวนะครับเป็นลำโพงสตูดิโอแถมรองรับ Dolby Atmos อีกต่างหากเหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบดูสื่อดูคอนเทนต์ดูซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าดูได้ทั้งวันเลยนะครับในด้านของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์นั่นเอง โดยในด้านของความจุแบตเตอรี่ก็ถือว่ากลางๆนะครับแต่ว่ายังดีที่เขาแถมชาร์จเร็วมาให้เราด้วยนะครับในด้านของราคานะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมจะแนะนำเป็นรุ่นที่เป็น Wi-Fi อย่างเดียวเนื่องจากว่าราคาของเขาเนี่ยไม่เกิน หมื่น บาทนั่นเองนะครับโดยรุ่นที่รองรับ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับจะเป็นความจุที่ แรม สี่ กิกนะครับรอม หกสิบสี่ ราคานะครับจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง หรือถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะได้ตัวที่รองรับ แอล ที อี ด้วยเนี่ยก็เพิ่มงบประมาณอีก หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะได้ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งตัวนี้จะคุ้มกว่านะครับส่วนตัวผมมองไว้อย่างนี้นะโดยในบรรดาแท็บเล็ตที่ผมกล่าวมานะครับเจ้าตัว Tab เอ แปด สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวนี้เนี่ยผมได้รีวิวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากดูรายละเอียดต่างๆนะครับสามารถคลิกดูได้ที่ปุ่มตัว i ด้านบน ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระหว่างคลิปนี้กับคลิปรีวิวคลิปไหนจะลงก่อนกันนะครับถ้าไม่ผิดพลาดคลิปรีวิวน่าจะลงก่อนนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้โหอลังการแน่นอนนะครับเป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับรวม ห้า แท็บเล็ตที่น่าซื้อและน่าใช้ rate ราคาน่ารักในงบประมาณไม่เกิน หมื่น บาทนะครับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง นี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับแท็บเล็ตรุ่นไหนนะครับชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับอยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมนะครับยังสามารถสั่งซื้อนะครับมือถือแท็บเล็ตหรือว่าอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆนะครับผ่านทางช็อปของพวกเราได้นะครับโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลย โดยทางเราเนี่ยก็จะมีช็อปของพวกเราแล้วนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะและคุณผู้ชมครับยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Money Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อ ย